สวัสดีครับพี่เกศร
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เรามาเที่ยวชมแปลงนาข้าวพี่เกศรนะแฟนมันธุ์แท้ใช่ไหมใช้อะไรอยู่
นี่ค่ะ โฟร์ ที ตัวนี้เลยค่ะ
อ่าใช้มากี่ปีละ
สามปีกว่าแล้วค่ะเนี่ย
สามปีกว่าได้ข้าวเป็นยังไงบ้าง
ข้าวก็เกินนาทุกรอบนะ แล้วก็ลดต้นทุนลงไป
อ่านะเอาเอารอบที่แล้วก็ได้รอบที่แล้วกี่ไร่ได้กี่ตัน
เยอะ รอบที่แล้ว แปลงนี้มัน สิบสามไร่
ครับ
สิบหก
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 สิบหกตัน
ค่ะ
แหมพูดไม่เต็มปากแล้วสิบหกตัน
สิบหก
<laughs> เอาที่แน่ก็ได้ประมาณนี้มาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับแต่ประเด็นที่เราจะมาคุยวันนี้ครับไม่ใช่เรื่องของ
ไม่ใช่เรื่องโฟร์ที
เอ่อได้ข้าวเยอะนะครับแต่เรามาดูแปลงนาข้าวแปลงนี้ครับ นะครับเขียวสวยๆอย่างนี้ต้นข้าวอายุกี่วันละ
สิบเอ็ดวันเนี่ย แปลงนี้เพิ่งได้สิบเอ็ดวันเอง
อ่าแปลงนี้ใช้อะไรครับ
แปลงนี้ อ่า อันนี้จะมีพิเศษกว่าทุกปีก็คือจะใช้ตัวใหม่เนี่ยค่ะ ตัว
บลาว
บาว อะมิโนบาว
อ้าวใช้ยังไงหมักยังไง
ค่ะ ก็หมักตอนที่ ทำเทือกเสร็จแล้ว แล้วก็ทีนี้ก็คิดว่ามันจะหมักได้ไหมเนาะ ก็เลยลองดู
ครับ
ก็เอาหยอด หยอดไปเลย ตามรถ รถ รถที่ย่ำอะค่ะ
อืม
แล้วก็หมักทิ้งไว้เจ็ดวัน
อืมหมักทิ้งไว้เจ็ดวันนะครับเอ่อกี่ไร่ตรงนี้
ค่ะ สิบสามไร่อันนี้สิบสามไร่
สิบสามไร่ใช้ไปกี่ขวด
สองขวด
ใช้ไปสองขวดเองนะครับก็ไม่กี่ตังค์เองเนาะ
ค่ะ
นะครับเปรียบเทียบแปลงนี้แปลงแปลงที่เราเห็นเขียวๆสวยๆเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
อายุสิบเอ็ดวันกับแปลงนู้นที่พี่บอกผม
อ่า อนุราช อนุสิบ สิบสี่วัน สิบห้าวันนี้แล้ว แปลงนู้น
อ่าอายุมากกว่าประมาณ
อายุมากกว่าประมาณห้าวัน
ประมาณ ห้าหกวันเนาะ
ห้าหกวันค่ะ
อ่า เปรียบเทียบกันแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
แปลงนี้จะโตทันแปะ แปะ จะโตทันแปลงนู้นแล้วน่ะ ค่ะ เพราะแล้วก็
อืม
จะสังเกตว่าข้าวอ่ะ เขาจะเวลาได้น้ำไปเนาะ ปกติอะถ้าข้าวที่โดนยาคุมแล้วเนี่ย เขาจะหนีน้ำไม่ค่อยพ้น
อืม
แล้วเขาก็จะโดนเหมือน เหมือนจะย่อยอ่ะ เหมือนจะย่อยนะ
อืม
ถ้าน้ำร้อนๆใช่ไหมใช่
คือน็อกยา
แต่ทีเนี้ยเหมือนพอยิ่งโดนน้ำไปแล้วเขาจะยิ่งหนีขึ้นอะค่ะ หนีสูงขึ้น
อืม
สูงขึ้นอย่างเงี้ยน่ะ ก็จะดูเหมือน เหมือนเขาไม่โดนจมน้
อ่าแล้วดูข้าวดูข้าวเป็นไงอธิบายนิดนึง
ำเนี่ยค่ะ สิบเอ็ดวันแต่ข้าวเราอะรากขาว รากขาวแตกรากขาวแล้วก็เนี่ยค่ะ เริ่มมีต้นแล้ว เพราะปกติต้องประมาณสัก สิบห้าสิบหก วันถึงจะมีต้นแบบนี้ แต่เนี่ยแค่
อืม
สิบเอ็ด วันเองค่ะ ยาวรากยาวมากด้วยค่ะ
คือมันเร็ว
ค่ะ แล้วก็ถ้าในใจเนาะ ถ้าเป็นนาปังเนี่ยค่ะ ประมาณ สิบห้าสิบหก วันน่ะ มันเป็นข้าวอายุสั้นเราต้องจะใส่ปุ๋ยแล้ว แต่เนี่ยดูซิว่าเราจะใส่ปุ๋ยได้ ได้เยอะขนาดไหนอะ ดูข้าวเขาเขียวหมดเลยค่ะ
คือคือมันคือข้าวมันสวยขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนกับใส่ปุ๋ยไปแล้วแต่จริงๆยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ใส่เลย
ครับโฟทีฉีดยัง
ฉีดไปเมื่อตอนพร้อมกับยาคุม
ยาคุมหญ้า
ค่ะ
อ่าซึ่งเราก็ฉีดปกติอย่างนี้ทุกรอบอยู่แล้ว
ฉีดปกติทุกรอบ แต่จะสังเกตว่า ปกติถ้าโดนยาคุมมั่งเขาจะมีปลายใบมั่งนิดๆหน่อยๆที่จะเป็นส้มๆแต่ว่ามันก็เป็นพื้นเนาะเหมือน
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยค่ะไม่มีเลยไม่
ไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการเลยคือเขียวเหมือนเหมือนเราหว่านปุ๋ยแล้วเลยด้วย
อืมข้าวไม่มีอาการน็อกยาอะไรเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วเขียวสวยมากครับ
ค่ะ
นะครับ นะ มันเปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะครับแต่ที่แน่เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ สามปี
สามปีแฟนพันธุ์แท้โดยพี่เกศรนะครับ เพียงแต่ว่าปีนี้เพิ่มอะไรครับ
บาวเพิ่มอะมิโนบาว
บราวนะครับอาอาหารดินกินวัชพืช แต่ที่แน่นะครับเรื่องข้าวดีข้าวเด้งเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ข้าวโตไวแข็งแรงไว
ใช่ อือฮึ
ตั้งต้นไวไม่น็อกยานะครับ
อือฮึ
ขอบคุณพี่เกศรมากครับที่แชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราพวกเราฟังครับ ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ